รือในอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆครับ ตามมาดูวิธีการทำฝนหลวงของพวกเรากันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เวลาประมาณ 9 โมงเช้าเรียกว่าขั้นก่อกวนหรือก่อเมฆโดยให้น้องคนกลาง2เครื่องบินไปต้นลมของพื้นที่เป้าหมายเมื่อถึงตำแหน่งที่กำหนดเราจะโปรยผงเกลือแป้งโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับประมาณ 7,000 ฟุตขวางทิศทางลมโดยปกติในอากาศจะมีอนูไอน้ำแทรกอยู่และผงเกลือจะมีคุณสมบัติเป็นแกนดูดซับไอน้ำได้ดีเมื่อผงเกลือถูกโปรยไปในอากาศจะดูดซับความชื้นจากอากาศและกลั่นตัวเป็นเม็ดน้ำเล็กๆจำนวนมากรวมกลุ่มกันอยู่เป็นเมฆให้เราเห็นยังไงล่ะครับ ขั้นตอนที่ 2 เรียกว่าเลี้ยงให้อ้วนซึ่งจะเป็นเวลาประมาณ 11 โมงคราวนี้จะใช้สารสูบร้อนคือผงแคลเซียมคลอไรด์โปรยเข้าไปในกลุ่มเมฆที่ระดับประมาณ 8,000 ฟุตบริเวณใต้ลมของขั้นตอนแรกแคลเซียมคลอไรด์จะทำหน้าที่ 2 อย่างคือดูดความชื้นจากอากาศกลายเป็นเม็ดน้ำที่มีขนาดใหญ่และร่วงหล่นลงมาชนแล้วรวมตัวกับเม็ดน้ำเล็กๆจนมีขนาดโตขึ้นอย่างรวดเร็วและแคลเซียมคลอไรด์ยังทำให้เกิดความร้อนความร้อนที่เกิดขึ้นจะแยกมวลอากาศในก้อนเมฆให้เกิดการไหลเวียนและเร่งให้เมฆก่อยอดสูงขึ้นครับ ขณะที่เมฆลอยเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายจำนวนเม็ดน้ำขนาดใหญ่ในก้อนเมฆยังคงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากการชนกันและรวมตัวกันก็เป็นช่วงเวลาของการขึ้นโจมตีซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 3 ปกติจะเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงครับ วันนี้ยอดเมฆสูงไม่เกิน 15,000 ฟุตเราจะโจมตีด้วยเทคนิคแซนด์วิชซึ่งใช้น้องคนกลางทั้ง2เครื่องจะบินโจมตีพร้อมกัน2ระดับ เครื่องที่ 1โรยผงเกลือแป้งโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับความสูงประมาณ 10,000 ฟุตบริเวณไหล่เมฆเหนือลมส่วนเครื่องที่ 2 จะโปรยผงยูเรียที่บริเวณชิดฐานเมฆกลุ่มเดียวกันทางใต้ลมเยื้องกัน 45 องศาครับผงเกลือแป้งจะดูดซับเม็ดน้ำเพิ่มขนาดเม็ดน้ำที่ไหล่เมฆให้โตขึ้นและร่วงหล่นลงมาสมทบกับพวกที่ออยู่ฐานเมฆขณะที่ผงยูเรียเมื่อกระทบเม็ดน้ำที่ฐานเมฆจะละลายน้ำและดูดความร้อนทำให้อากาศที่ฐานเมฆเย็นและจมตัวลงชักนำให้เม็ดน้ำขนาดใหญ่ที่ออยู่ร่วงหล่นลงมาจากฐานเมฆฝนจึงเริ่มตกลงสู่เป้าหมายที่จริงแล้วยังมีเทคนิคเสริมการโจมตีด้วยน้ำแข็งแห้งและการโจมตีเมฆเย็นซึ่งมียอดสูงกว่า 20,000 ฟุตด้วยพลูซิลเวอร์ไอโอไดด์และเทคนิคพระราชทานล่าสุดคือการโจมตีแบบซูเปอร์แซนด์วิชอีกนะครับ และในกรณีพื้นที่อับฝนยังต้องใช้เทคนิคการจูงเมฆการยกเมฆข้ามเขาและอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับแต่วันนี้พวกเราบินมาทั้งวันแล้วถึงเวลาต้องหยุดพักผ่อนบ้างเอาไว้โอกาสหน้าจะมาเล่าต่อนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าภารกิจของพวกเรามีความเหนื่อยยากและเสี่ยงภัยมากแค่ไหนกว่าที่จะทำให้ฝนตกตรงพื้นที่เป้าหมายได้แต่เมื่อภารกิจสำเร็จแล้วพวกเราและนักทำฝนก็ภาคภูมิใจและรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งฝนหลวงของปวงชนชาวไทยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีมีฝนครับ